สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนาใช่ไหมคะ นาก็เป็นพนักงานบริษัทค่ะ อยู่ใน comfort zone เหมือนกับพี่เก๋ที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้เหมือนกัน แล้วก็ตัดสินใจออกจาก comfort zone ค่ะ เพราะโควิดเหมือนกัน เราเป็นคล้ายๆว่าเป็นโบรกเกอร์ในการซื้อขายอะไหล่เครื่องบินค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่โดนผลกระทบแบบตรงๆ เพราะเมื่อเครื่องบินบินไม่ได้ เราก็ขายไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเลยตัดสินใจออกมาประจวบกับที่เพื่อนมาแนะนำอะโทมี่พอดี แล้วเรามองแล้วเราใช้สินค้าแล้วเราโคตรชอบสินค้าเลย มันเลยเป็นที่มาให้มายืนอยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะ แล้วเราก็ตัดสินใจในการที่เราเรียนรู้การใช้สินค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตกหลุมแบบถอนตัวไม่ขึ้น นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สินค้าดีๆวันนี้เราก็มีค่ะ แต่ก่อนที่จะไปพบกับสินค้าใหม่ที่เมื่อกี้ MC ได้บอกไว้ เรากลับมาพบกับสินค้าที่ดีมีคุณภาพแล้วเป็นอะไรที่ทุกๆท่านต้องลองจริงๆนั่นเองนะคะ เพราะตอนนี้เราเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วใช่ไหมคะ เข้าหรือยัง เข้าแล้วนะพฤศจิกายนนี้คือฤดูหนาวนะคะ แต่ทำไมประเทศไทยไม่หนาวล่ะ หนาวไหม ประเทศไทยไม่หนาวนะหนาวได้แป๊บเดียวนะคะ แต่คุณสังเกตไหมว่า ผิวของคุณเริ่มเปลี่ยน สังเกตไหมไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้วก็ผิวตัว เพราะอากาศหนาวค่ะ ความชื้นในอากาศมันลดลง สังเกตไหมมันเลยทำให้ผิวของคุณขาดความชุ่มชื้นทำให้ผิวของคุณเริ่มแห้งค่ะ บางคนอาจจะมีคราบขาวๆบริเวณขาถ้าลืมทาครีมนะ เคยเป็นกันไหมคะ แต่ค่ะฤดูหนาวไม่ได้เพียงแค่อากาศหนาวนะ ไม่แค่ความชื้นมันลดลง แต่แสงแดดเป็นไงคะ แดดร้อนมากเพราะพระอาทิตย์เขาไม่พักค่ะ เขายังทำงานอย่างหนักหน่วงอยู่ ดังนั้นแล้วเนี่ยทั้งแสง UV ทั้งความร้อน ทั้งอากาศที่แห้ง ประจวบกับความหนาว ที่ฝุ่นในบรรยากาศยิ่งเยอะ ทำให้ผิวของเราพังค่ะ สูญเสียความสมดุลไป ดังนั้นแล้วเนี่ยมันเลยทำให้ผิวของคุณต้องการการฟื้นฟูในขณะนี้ เพราะฤดูหนาวเป็นฤดูที่ทำลายผิวของเรามากที่สุด โดยเฉพาะผิวหน้านั่นเองนะคะ และในวันนี้ค่ะ เราก็อยากที่จะนำเสนอค่ะ ถึงแม้ว่าทุกๆท่านคะทำความสะอาดหน้าโฟร์เซต4ขั้นตอนกันไปแล้ว บำรุงผิวด้วยชุดแอบสูทกันแล้วใช่ไหมคะ เพียงพอไหมคะ ไม่พออ่ะการบำรุงแบบเดิมๆอาจจะไม่พอค่ะแต่ถ้าวันนี้นาพาทุกๆท่านค่ะมีแพทย์ผิวหนังประจำตัวคุณอยู่ไว้ข้างๆหันมาเมื่อไหร่ก็เจอเดินไปที่ไหนในบ้านก็เจอดีกว่าไหมคะ ด้วย Absolute ค่ะ ATOMY Absolute 24K Gold Night Mask ค่ะกลับมาอีกแล้วค่ะ ที่จะช่วยเป็นเกราะฟื้นฟูผิวของคุณนะคะดูแลผิวของคุณให้เรียบเนียนค่ะพร้อม ปรับโทนสีผิวให้กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติอีกด้วย เป็นกระจ่างใสนะเป็นธรรมชาติไม่ได้ขาวเวอร์เพราะเขาจะทำการฟื้นฟูผิวของคุณค่ะระหว่างที่คุณนอนหลับ เมื่อตื่นขึ้นมาเป็นไงคะ จะพบกับความเปลี่ยนแปลงแล้วมีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากล้างหน้าออกอีกเลยอะ เพราะหน้าคุณจะเปลี่ยนมากแล้วหน้าคุณจะ fulfill แบบรู้สึกเติมเต็มความฉ่ำน้ำเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าบอกเลยว่า 24K Gold Mask มันอยู่ในลายของ Absolute ค่ะเป็นซีรีส์สกินแคร์ที่เราหลงรักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทั้งนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆสารบำรุงต่างๆเราหลงรักเซตนี้อยู่แล้วแต่เจ้าตัวเซตนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง item ค่ะที่อยู่ในเซตของ Absolute ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณสมบัติย่อมไม่ธรรมดาถูกต้องไหมคะ ใครเคยใช้เราบ้างยกมือขึ้นหน่อย อีกเกินครึ่งห้องที่ยังไม่เคยใช้ ต้องบอกก่อนว่าอีกเกินครึ่งห้องที่ยังไม่เคยใช้คุณพลาดมากเพราะส่วนผสมที่เขาใส่ลงไปใน 24K Gold Night Mask นี้ไม่ว่าจะเป็นทองคำ 24K ค่ะที่เป็นทองคำบริสุทธิ์ที่มีความบริสุทธิ์ถึง 99.9% เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำว่าทองคำที่บริสุทธิ์ดังนั้นเขาจะ ไม่ส่งผลกระทบใดๆไม่ส่งผลให้กับ เซลล์ผิวของเราหรือทำให้เกิดอาการแพ้ได้นั่นเองเพราะมันไม่มีผลอาการข้างเคียงค่ะทุกๆคนสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะทองคำ 24K ค่ะ มีส่วนช่วยในเรื่องของลดอาการอักเสบค่ะ กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวอีกทั้งยังช่วยให้ผิวของคุณกระจ่างใสและยังลดเลือนริ้วรอยได้อีกด้วยเป็นไงคะนี่แค่ตัวแรกนะนี่คือแค่ทองคำ 24K นะคะแต่เรายังใช้โค้ดค่ะสุดยอดของ Absolute Series นั่นก็คือ Cell Active Code นั่นเองนะคะเราใช้ตัว All My Code ค่ะ สงสัยไหมคะ All My Code คืออะไร All My Code ค่ะเป็นเทคโนโลยี Cell Active ค่ะที่จะช่วยในเรื่องของการ ฟื้นฟูความยืดหยุ่นของผิวนั่นเองนะคะเขามีสารบำรุงค่ะสำหรับใน Cell Active นี้นะคะก็คือ EGF จากพืชค่ะ ตัวนี้จะไปช่วยทำให้กระตุ้นสเต็มเซลล์ในชั้นผิวทำให้ผิวของคุณ อ่อนเยาว์ขึ้น กลับมาเป็นผิวเด็ก ผิวเด้งๆอ่ะดีไหม ใครอยากผิวเด็กยกมือขึ้น อ้าวแล้วที่ไม่ยกล่ะ ดีมากค่ะ และเขายังมีตัวดอมินค่ะที่ได้จากดอกเกล็ดหิมะอีกด้วยนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อมของผิวนั่นเองค่ะ ลูปินเปปไทด์ค่ะมีไว้ทำไม เจ้าลูปินเปปไทด์เนี่ยจะช่วยฟื้นฟูผิวที่เสื่อมสภาพนะคะจากการเสื่อมสลายของคอลลาเจนค่ะ อายุ 30 ปีขึ้นไปคอลลาเจนลดลง 1% ทุกปีแล้วตอนนี้ถ้าทุกท่าน อายุ 60-70 เหลือไหมคะ ไม่เหลือแล้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วใช้เถอะค่ะนะคอลลาเจนในชั้นผิวจะได้ฟูขึ้นมาบ้างนั่นเองนะคะและสุดท้ายค่ะสารสกัดจากต้นสนในอุทยานแห่งชาติโยเซมิติในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะที่จะช่วยทำให้ผิวของคุณแข็งแรงขึ้นและลดเลือนริ้วรอยด้วยเช่นเดียวกัน โดยเขาใช้กลไกการทำงานแบบนี้ค่ะ Smart Encapsulation Mechanism ค่ะ ให้สารบำรุงทั้งหมดของผิวเนี่ย ถูกเคลือบไปด้วย ligand สารบำรุง4ตัวเมื่อกี้ถูกเคลือบด้วย ligand เปรียบเสมือนลูกกุญแจค่ะ เรามีลูกกุญแจในมือแล้วนะเมื่อเราทาผิวทาครีมบำรุงบนผิวของเรา ligand พวกนี้ละค่ะก็จะไปจับเอากับตัวรับบนผิวของเราหรือเรียกว่า receptor ซึ่งน่าเปรียบเสมือนแม่กุญแจค่ะ ถ้าลูกกุญแจมันไขแม่กุญแจถูกดอกเผยความลับของผิวได้เลยนะเพราะเมื่อสารบำรุงซึมเข้าสู่ผิวแล้วเขาก็จะไปซ่อมบำรุงผิวของคุณได้อย่างตรงจุดนั่นเองนี่คือที่เรียกว่า Cell Active Deliver ค่ะ ตรงไหนที่มีปัญหาความหย่อนคล้อยค่ะ ไปจับค่ะแล้วแก้ปัญหาผิวได้อย่างตรงจุดไม่เหมือนยาแก้ปวดค่ะถ้ายาแก้ปวดยาพาราเซตามอลใช่ไหมคะทานไปกว่าจะไปแก้ปวดท้องแก้ไมเกรน มันนานค่ะแต่เมื่อเราใช้เทคโนโลยี Cell Active เทคโนโลยีนี้แล้วมันจะไปซ่อม ผิวของเราได้อย่างรวดเร็วนั่นเองและแม่นยำค่ะแล้วเขายังมีส่วนผสมของน้ำหญ้าฝรั่นค่ะ น้ำหญ้าฝรั่นถือว่าเป็นเครื่องเทศที่มีราคาแพงที่สุดในโลกค่ะ เราใช้ส่วนประกอบนี้ซึ่ง น้ำหญ้าฝรั่นได้จากเกสรตัวเมียของดอก saffron crocus ค่ะอุดมไปด้วยสารโคซินและซาฟาแนลที่ช่วยทำให้ผิวของคุณสงบปรับสภาพผิวระหว่างที่นอนหลับดังนั้นผิวของคุณจะสงบระหว่างนอนและฟื้นฟูได้เร็วขึ้นอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะและยังมี Healing Root ค่ะสารสกัดที่ได้จากต้น Winter Cherry ที่จะช่วยปกป้องผิวของคุณจากมลภาวะต่างๆ ที่มันจะทำส่งผลให้ผิวคุณเสียนั่นเองนะคะ ประโยชน์จากการนำ Healing Root มาใช้ก็เพื่อทำให้ฟื้นฟูผิวของคุณที่ศูนย์อะไรนะเสียจากการที่เราโดนรังสี UV มากๆ และช่วยในเรื่องของการลดการสร้างฮอร์โมนที่เกิดจากความเครียดสะสม ซึ่งทำให้ก่อริ้วรอยนั่นเองนะคะ และเมื่อนำส่วนประกอบทั้งหมดนั้นนะคะ มารวมกันทำให้เกิดโค้ดใหม่เกิดขึ้นค่ะ ที่มีชื่อว่า 24K Gold Code 24 Gold Night Code นั่นเองนะคะ มีทองคำ 24K สูงถึง 76,000 ppm ค่ะ ซึ่งว่าอยู่ในปริมาณที่สูงมากๆ ดังนั้นจึงเป็นการแก้ปัญหาผิวของคุณด้าน anti aging ได้แบบองค์รวม แถมยังแก้ปัญหาผิวได้หลากหลายจริงไหมคะ และยังไม่หมดค่ะ เพื่อความเสถียรของสารบำรุงค่ะ เขาใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีคือ Visual Looming Bank Network System ค่ะ ในการร่างตาข่ายโมเลกุลครอบส่วนประกอบเหล่านั้นไว้ ดังนั้นเมื่อเราทาลงบนผิวมันจะลดความเหนอะหนะค่ะ ส่งต่อความชุ่มชื้นให้กับผิวได้อย่างเต็มที่ แถมยังทำให้ทองคำ 24K กระจายตัวได้อย่างเต็มที่นั่นเอง และนี่เองค่ะที่ทำให้ 24K Gold Night Mask มีเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายไม่หนักหน้า ทำให้ผิวเรารู้สึกสบายไม่อึดอัดใช่ไหมคะ พร้อมปลุกผิวสวยในตัวคุณค่ะ ต่างจาก Sleeping Mask ยี่ห้ออื่น และที่สำคัญค่ะ ยังมีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะสำหรับ 24K Gold คืออะไรทราบไหมคะ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น ถ้าคุณใช้ Sleeping Mask เวลาคุณนอนคุณกังวลไหม เพราะมันจะไปติดตามหมอนและผ้าห่มใช่ไหม แต่ 24K Gold Night Mask ของเราไม่ติดหมอนค่ะ ตื่นขึ้นมายังมีทองคำประกายอยู่บนหน้าของคุณอยู่ เพราะฉะนั้นสารบำรุงยังคงทำงานอย่างเต็มที่นั่นเอง ดีไหมคะ วิธีการใช้ไม่ยุ่งยากค่ะ คุณลงสกินแคร์ตามบำรุงคุณให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ตามด้วยที่ 24K Gold แต่ถ้าวันนี้ไม่อยากให้มันรู้สึกหนักหน้าจนเกินไป ใช้แค่โทนเนอร์ค่ะ หรือฉีด mist เพื่อเตรียมผิว ลงด้วยแอมพูแล้วตามด้วย 24K Gold ค่ะ แค่นี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เข้านอนสวยๆเลยค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ เข้านอนค่ะ ตื่นเช้ามาคุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงของผิวหน้าคุณ แต่ต้องล้างออกนะคะ ล้างออกด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิปกตินั่นเองนะคะ และหากต้องการฟื้นฟูแบบเร่งด่วนค่ะ ก็สามารถใช้ให้หนากว่าปกติเล็กน้อยนะคะ พอกไว้สัก 10 นาทีค่ะ ผิวของคุณก็จะฟูขึ้นมา เตรียมพร้อมใช้หน้าแบบเร่งด่วนได้เลย แต่ถ้าอากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะนำ 24K Gold เข้าตู้เย็นค่ะ เอาออกมาจะได้รู้สึกถึงความสดชื่น ผิวของคุณจะลดอาการอักเสบลงอีกด้วยนั่นเองนะคะ หลังจากการมาร์กแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่า ผิวของคุณนุ่มขึ้น ชุ่มชื้น ฉ่ำน้ำ ผิวจะรู้สึก glow เหมือนทองคำอย่างที่เราบอกไว้ ริ้วรอยต่างๆ ก็จะดูตื้นขึ้นถ้าใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ เวลานอนค่ะ เป็นเวลาทองใช่ไหม เวลา golden time เลยในการที่เราจะพักผ่อนถูกปะคะ ผิวของเราก็ต้องการการพักผ่อนค่ะ ดังนั้นเวลาทองการนอน ผิวของเราจะฟื้นฟูได้เต็มที่ค่ะ เรานอนอย่างสบายเลย แต่กำลังหลับเรากำลังหลับ 24K Gold ค่ะ เขากำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อยุคทองของผิวของคุณนะ เพราะฉะนั้นทาให้ฉ่ำเต็มที่ค่ะ ไม่ต้องกลัวเปลือง เพราะอะโทมี่เขาใส่มาให้แบบจุกๆไปแล้ว 50 ml ด้วยกัน ในราคาเพียงแค่ 1,080 บาทสำหรับสมาชิกค่ะ ราคาปลีกคือ 1,300 บาท เราไม่ซื้อค่ะ เราต้องเป็นผู้บริโภคที่ชาญฉลาดค่ะ สมัครสมาชิกฟรี แถม PV สูงถึง โอเคนะคะ ใช่ไหมคะ
นิทานของเอริออนสิงโตที่อยากสวยขึ้น มีสิงโตตัวหนึ่งชื่อว่าเอริออนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านธรรมดาธรรมดา เอริออนมองตัวเองในกระจกแล้วก็เริ่มคิด ต้องทำยังไงฉันถึงจะสวยขึ้นนะ แล้วจู่ๆเอริออนก็นึกขึ้นได้ เลยวิ่งเข้าไปในป่า เอริออนได้เก็บเมล็ดบางอย่างกลับมา มันก็คือเมล็ดอาร์แกน เมล็ดมีโดโฟม เมล็ดดอกคาเมเลีย เมล็ดอะโวคาโด เมล็ดแมคคาเดเมีย และเมล็ดโจโจบาค่ะ เอริออนเริ่มคั้นน้ำมันจากเมล็ดเหล่านั้น และตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่าง และสุดท้ายก็ใส่กลิ่นหอมลงไป จนได้ essential oil มาดุจเวทมนต์ หลังอาบน้ำ เอริออนใส่ essential oil ตั้งแต่ปลายผม หลังเป่าผมเสร็จ ผมที่แห้งเสียของเอริออนก็กลับมามีน้ำหนัก เงางาม และยังหอมสดชื่นอีกด้วย เอริออนได้กลายเป็นสิงโตที่สวยที่สุด ตำแหน่งคนสวยประจำหมู่บ้านได้ตกเป็นของเอริออน ผมสวยเปล่งประกายด้วยน้ำมันจากธรรมชาติ 6 ชนิด อะโทมี่ แฮร์ เอเซนเชียล ออยล์
เป็นยังไงคะ จากหัวสิงโต ผมสลวยสวยเก๋แล้วเป็นสิงโตที่ผมสลวยได้ และเมื่อกี้เราคุยไปแล้วหน้าสวยไปแล้วนะคะ เราจะต้องสวยตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าจริงไหมคะ ผู้หญิงหลายๆคนต้องบอกก่อนว่าไม่กล้าไว้ผมยาว เพราะอะไร เพราะเวลาไว้แล้วผมมันชี้ฟูมันพองใช่ไหมมันแห้งแตกปลายใช่ไหมคะเลยตัดปัญหาคือตัดผมมันทิ้งไปเลย นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผู้หญิงกับความสวยเป็นของคู่กันค่ะตราบใดที่ผู้หญิงยังอยากสวยผู้หญิงยังมีการ ไดผมยืดดัดทำสีถูกต้องไหมคะเพราะผมมันงอกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่เราถ้าเรามีตัวช่วยโดยการที่เราใช้ Hair Essential Oil นี่แหละเป็นตัวช่วยในเรื่องของการให้อาหารแก่ผมเพราะ เวลาที่เรารับประทานอาหารหรือสารบำรุงต่างๆกว่าเขาจะไปเลี้ยงเส้นผมเขาไปซ่อมแซมส่วนอื่นก่อนถูกไหมคะบางครั้งมันเลยไม่ถึงเส้นผมของเราทำให้ผมของเราขาดสารบำรุงได้ดังนั้นเราควรใส่ใจตั้งแต่การสระผมค่ะการลงครีมนวดหรือแม้กระทั่งการให้อาหารผมคือทรีทเมนต์และการใช้น้ำมันสำหรับเคลือบเส้นผมด้วยเช่นเดียวกันนั่นแหละและผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายเมื่อกี้ MC บอกแล้วเขาวางจำหน่ายในวันเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองนั่นก็คือ Hair Essential Oil นั่นเองที่จะมาเป็นตัวช่วยในการดูแลเส้นผมของคุณด้วย สารบำรุงถึง6ชนิดจากน้ำมัน6ตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน argan oil ค่ะที่จะช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นช่วยทำให้ฟื้นฟูสภาพเส้นผมและช่วยปกป้องผมจากความแห้งกร้านค่ะน้ำมันเมล็ดดอกมีโดโฟมค่ะที่อุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะช่วยทำให้ผมของคุณเรียบลื่นและป้องกันการสูญเสียความชุ่มชื้นด้วยและยังมีน้ำมันเมล็ดแมคคาเดเมียค่ะที่มี กรดปามิโดเลอิกค่ะที่จะช่วยปกป้องเส้นผมและมอบความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมและยังมีน้ำมันอะโวคาโดที่อุดมไปด้วยวิตามินและสารอาหารของผมช่วยทำให้ผมของคุณเงางามมีประกายและสุขภาพดีค่ะน้ำมันเมล็ดดอกคาเมเลียค่ะ จะช่วยป้องกันความเปราะบางของเส้นผมให้ผมมีความแข็งแรงขึ้นและ jojoba oil ค่ะมีวิตามินและเกลือแร่จำนวนมากช่วยทำให้ผมของคุณเปล่งประกายเงางามลดการพันกันของเส้นผมนั่นเอง Hair Essential Oil ยังช่วยปกป้องเส้นผมของคุณจากมลภาวะต่างๆค่ะทำให้เส้นผมคุณเงางามด้วยกลไกการเคลือบเส้นผมด้วยน้ำมันปกป้องความเสียหายจากภายนอกให้ผมของคุณมีสุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะและยังช่วยปรับสภาพเส้นผมของทุกๆท่านพร้อมการบำรุงหลังการทำสีหรือเคมีทำให้ผมของคุณเงางามเป็นธรรมชาติพร้อมสะบัดเส้นผมใส่ชายหนุ่มได้เลยเพราะเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆของกลิ่นมัดและดอกไม้นั่นเองนะคะ หลังสระผมค่ะกดแค่ 1-2 ปั๊มตามความยาวและความหนาของเส้นผมนะคะ ชโลมลงบนเส้นผมที่เปียกหมาดๆนะคะตั้งแต่กึ่งกลางจนถึงปลายผมนะคะใช้หวีซี่ทีๆหน่อยหวีเพื่อจะให้น้ำมันซึมซาบเข้าสู่เส้นผมได้อย่างต่อเนื่องและเป่าผมให้แห้งค่ะเพียงแค่นี้เลยค่ะแต่ถ้าคุณต้องการความเนียบมากขึ้นหลังจากเป่าแห้งแล้วเอาน้ำมันชโลมช่วงปลายๆนิดนึงลดอาการผมชี้ฟูและผมดีดนั่นเองนะคะ ถ้าช่วงไหนรู้สึกว่าผมแห้งค่ะแนะนำนะคะ ให้ลองชโลม Hair Essential Oil ค่ะ ลงบนเส้นผมให้ทั่วทิ้งไว้สัก 10 นาที ก่อนไปสระผมนะคะ จะช่วยทำให้เป็นการคืนความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมได้ แล้วก็สระออกทำให้เส้นผมคุณเงางามมากขึ้นนั่นเองนะคะ การใช้น้ำมันบำรุงผมอย่างเป็นธรรมชาติ หรืออย่างเป็นประจำจะช่วยฟื้นฟูที่ผมที่แห้งเสียไปแล้วนะคะ กลับมามีสุขภาพดีได้นั่นเอง แต่แนะนำค่ะ ไม่แนะนำให้ลงบริเวณโคนผมนะคะ เพราะจะทำให้หนังศีรษะแล้วก็เส้นผมมันจนเกินไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลเส้นผมอยู่ เลือกใช้ Hair Essential Oil กันนะคะ รับรองเลยว่าผมของคุณจะสลวยสวยเก๋ อยากเคลือบแก้วให้กับเส้นผมของคุณ ก็จบด้วย Hair Essential Oil ขนาดนี้เลยนะคะ ในราคาสมาชิกเพียงแค่ 350 บาท แต่ก็ยังมี PV สูงถึง 4,800 PV ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นแล้วนี่ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอแล้วนะคะ เขาวางจำหน่ายใน shopping mall ออนไลน์ของเราแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสามารถกดไปตำกันได้เลยนะคะ ผมจะสลวยสวยเก๋รับลมหนาวกันเรียบร้อยแน่นอน วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านและจะพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ